สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม ตอนนี้เราอยู่กันในเกม Cookie Run Kingdom วันนี้ครับผมมีเรื่องน่าเศร้านะครับผม ก็คือว่าผมเนี่ยได้ทำกิจกรรมนะครับผม ก็คือการสุ่มคุกกี้ครีมคอตเต็ดไป ซึ่งสะสมมาได้เยอะมากครับผม แล้วผมก็ทำการสุ่มครับผม แต่ผมลืมอัดคลิป <laughs> ไม่ใช่ลืมหรอกก็คืออัดแล้วมันไม่ติดนะครับผม มันไม่รู้มัน error ไปตอนไหนครับ ก็ทีนี้ ก็เลย เป็นเรื่องที่เศร้ามากครับผม ซึ่งตอนนี้เนี่ยผมก็เลยจะต้องเขาเรียกว่ามันมันมันแค่นะมาดูย้อนหลังอะฮะมาดูย้อนหลังก็คือแบบว่าผมสุ่มจริงๆ <laughs> แล้วแล้วมันได้กี่ดาวเนาะก็คือแบบคลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนั่นเองครับผมก็เนี่ยครับเมื่อเจ็ดวันที่แล้วเนี่ยแหละเออผมก็โอ้โหอย่างช็อกก็เอ่อรู้สึกว่าจะมีอยู่ประมาณ สองหมื่นแปดพัน ถ้าผมจะไม่ผิดนะ สองหมื่นแปดพัน มั้ง หรือเปล่าเนี่ยแหละประมาณ สองหมื่นแปดพัน กว่า กว่ากว่าไอ้ไอ้นั่นอะกว่าไอ้ตาอัญเชิญอะแล้วผมก็สุ่มไปหลายครั้งอยู่ครับผม เยอะอยู่ แล้วก็เนี่ยครับมันก็จะได้เป็นเขาเรียกไงเอ่อตาประจำตระกูลทั้งสิบเนาะเก้าหรือสิบหรือแปด <laughs> จำไม่ได้ละก็คือถ้าได้ครบเนี่ยก็จะการันตีหนึ่งตัวทีเนี้ยในระหว่างนั้นนะที่ผมเปิดอ่ะก็คือได้ทั้งเศษของของตัวมันด้วยแล้วก็ตาประจำตระกูลนะครับเนี่ยฮะที่ที่ที่เห็นเป็นตาตาเนี่ยครับผมแล้วก็ตัวมันก็ออกด้วยนะมีความโชคดีเหมือนกันได้ตัวออกด้วย นั่นแหละฮะแล้วก็มีตัวออกก็ตัวออกอย่างเงี้ยครับผมเออก็เท่ากับว่าตอนเนี้ย สรุปโดยรวมเลยภาพรวมเลยก็คือคุกกี้ครีมคอตเต็ดผมครับผม อยู่ที่สามดาวถ้วนนะเกือบถ้วนเลยเพราะว่าไอ้เก้าเศษเนี่ยมันเป็นแบบตอนแรกจำได้ว่าพอเปิดจนเสร็จสิ้นกิจกรรมนั้นอ่ะ เอ่อรู้สึกว่าจะมีอยู่สามดาวกับอีกหนึ่งหรือสองเศษนี่แหละซึ่งเสียเสียดายมากครับผมไม่ได้แบบมาเปิดให้คนดูเพราะว่าอย่างที่บอกครับผมคลิปมีปัญหานั่นเอง โอเคแล้วก็เรื่องราวผมก็อ่านไปแล้วด้วยซึ่งโคตรเศร้าเลยครับผมก็สรุปนะครับผมง่ายๆก็คือว่าเขาเนี่ยได้ทำการแบบสถาปนาตัวเองขึ้นมาครับผมแล้วก็เป็นพวกเขาเรียกว่านะเอ่อเป็นคนที่มีไฟแรงสูงครับผมเออก็เลยทำให้เป็นที่ยอมรับของตระกูลทั้งหลายครับผมอ่ะนั่นแหละ ก็คร่าวๆแค่นี้ครับผมขอ <laughs> เป็นอันจบคลิปอันแสนเศร้านี้แล้วก็เดี๋ยวค่อยว่ากันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ